พี่น้องมึงเนี่ยนับเงินจ่ายจูหว่องจัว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 อยู่โอ้ยมันจะสะอ่อนคักแท้ ไปหน่อยจะยืนทางเงินติ ข่อยได้ยินว่าเบิก
24ฮะ
เบิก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 
ซีวิก
มึงเนี่ยคุณอะ
ซีวิก
น้อง
งาน
พ่อกับแม่จ่ายค่าตัว น่ารักจังเลยโอ้
เจ้าใหญ่เมียหน่อยเหมือนเด้อ
ย ว้าย
แม่ใหญ่สิโทรมาด่าข่อยเด้
แน่ นี่เหตุการณ์แบบนี้น้ำตีไปหน่อย ว้าย น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยนับจัวจัวโอ้ย feel ครอบครัว feel หัวหน้าผู้ชายหัวหน้าผู้หญิงจ่ายค่าตัวนะคะ
ไอ้
ค่ากระเป๋า
เติมน้ำมันและค่าอาหารพร้อมเด้อนะเดี๋ยวไอ้
นี่แหละพี่น้องกิจวัตรประจำวัน แต่ว่าแล้วแต่คันไผอยากเบิกก็คือ ได้เบิกไหมค่ะพี่น้อง ใครเบิกเบิกเบิกก็ได้ก็ไม่ได้ว่ากันใครไม่ได้เบิกก็เก็บเงินฝากนะคะ
25,000
แจ๊กกี้ก็เป็น
หมู่บ้านไอ้บอยไปเอื้อนไอ้บอยมา
เงินฝาก
มันเป็นเครื่องปั่น
แจ๊กกี้ก็เก็บเป็นเงินฝากให้เพราะว่า
บ่ได้เบิกพี่น้องแม่นบ่
เป็นหนี้หัวหน้านะคะเป็นหนี้หัวหน้าค่าซื้อบ้านนำเพิ่น
บอยเติม
บัดนี้ก็เลยต้องได้
เออบอกบอยมาเบิกเอาเงินเร็ว
เฮ็ดงานใช้หนี้เพิ่นได้หักเอานะคะ
เอาหมอแค้นคือบ่มา
เราอยู่ไสบุเราอยู่ไล่กลุ่มน้ำหมู่บ่
คือแล้วเนี่ยแจ็คกี้เราบ่เบิกเงินจักเที่ยเขาเจ้ามาอยู่ใหม่ไอ้ก็บ่รู้ว่าเพิ่น
จ้าจ้า บ่
มีหรือบ่มีเพิ่นบ่คือหมอลำเฮาเนาะแม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวหนูไปนำหาให้
ปฏิว่ามาอยู่นำใหม่แล้วได้เงินยากอะนะ
บ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวหนูไปนำหาอีกจ้า